แกงผักกาดจ้อนใส่หมูเจ้า หอมๆ เจ้า โอ้ย น่ากิ๋นขนาดเลย ข้าวก็ฮ้อนเจ้า แก๋งก็ฮ้อนนะเจ้า มา มากิ๋นตวยกั๋นมา ใค่อยากขนาดเลยเจ้า ใค่อยากกิ๋นแก๋งผักกาดมาหลายวันละ อีกี้ว่าจะเอาปลาทูมากิ๋นตวยเจ้า แต่ก็แบบว่ามันนักแล้วอะเจ้า ก็เลยจะกิ๋นบ่เสี้ยงนะเจ้า เพราะว่าหันก่อ เนี่ย เปิ้นบ่ฮ้องว่าถ้วยแล้วเจ้า เปิ้นฮ้องว่าชามแล้วเจ้านี่นะ เป๋นกะมังแล้วเจ้านี่ มา มากิ๋นตวยกั๋นมา โอ้ เหมาะ หวาน หวาน หวานน้ำผักนะเจ้า หวานจ๊วกเลย อร่อยตาโต เหมาะ แก๋งเมืองนะเจ้า แก๋งใส่หมูเจ้า โอ้ เหมาะขนาดเลย ผักกาดต้มแบบเปื่อยเหมาะขนาดเลยเจ้า ผักงาม ฝนตกดีเจ้า วางนี่นะ ผักกาดผักอย่างเงี้ยเจ้า งามงามเจ้า เนาะ ก็เลยว่าจะเอาน้ำพริกตาแดงกับปลาทูมากิ๋นตวย แต่บ่เอาดีกว่าเจ้า ก็เดี๋ยวจะออกนะเจ้า นักล้ำเจ้า เหมาะ ข้าวก็ฮ้อน แก๋งก็ฮ้อนลำ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เจ้า นึบๆๆ ลำดี ผสม กิ๋นบ่ได้ก็ลำ ปี้หุงผสมกับข้าวเจ้านะเจ้า ข้าวขาวนะเจ้า ข้าวหอมมะลินะเจ้า หอมหอม อร่อย บ่าเดี่ยวฮ้อนแล้วเจ้า เนี่ย เริ่มฮ้อนแล้วนะ เดี๋ยวฝนตกแน่นอนเลย วันสองวันเนี่ยจะเต๊อะ อบอ้าวขนาดเลย อ๋อ วันนี้ก็จะเอารถยนต์ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง บ่ได้ไปสักกำเจ้า เมาเยียะหั้นเยียะนี่ เตียวหั้นเตียวนี่ ค่ำไปเหียเจ้า เวลาเร็วๆ เนาะ ก็เดี๋ยววันพูกเจ้า วันพูก เอารถไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนผ้าใบเบรกไปเจ้า รถยนต์น่ะ ลำ ก็เดี๋ยววันเสาร์จะไปฮับลูกบ่าวแล้ว ขนของหอพัก ปิดเทอมละ ขนของหลายอย่างเจ้า ซื้อตี้ปิ๊กมาตวย เพราะว่าทิ้งไว้ตี้หอก็ปิดเทอมเมินเจ้า 3 เดือนก่อน เอามาใจ๊บ้านดีกว่าอีกอะ เปิ้นก็อยากมาปั่นออกกำลังกายอยู่ตวยอะเจ้า อุปกรณ์เปิ้นเยอะ โน้ตบุ๊ก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่อนข้างเยอะ จอคอมสองสามจอ หมู่สังคม หนังสือแล้วก็ ขนผ้าปูตี้นอน ขนผ้าห่มมาซักตวยอีกว่ะ <laughs> เดี๋ยวเปิดเทอมก็ขนไปใหม่อีกว่ะ จะได้หอมซอๆ อีกว่ะ เปิ้นว่า มาเจ้า ก็จะอันวันพูกก็จะต้องเอารถไปเปลี่ยนถ่ายน้ำเครื่อง แล้วก็ไปเปลี่ยนผ้าใบเบรกเจ้า ผ้าใบเบรกหน้า เริ่มบ่โอเคละ เพราะว่าระยะทางจากเถิงไปมหาลัยแม่ฟ้าหลวง ปู๊นก็เกือบ 80 โลเลยนะเจ้า ไปกลับก็ 100 กว่าโลนะเจ้า 160 กว่าโลเนาะ แล้วไปบ่ปอ ตางเจียงฮายมีแต่ดอยนะเจ้า บ่ใจ้ตี้ราบนะเจ้า <laughs> เพราะก๋านเดินทาง ก๋านขับขี่รถน่ะ พี่บอยจะมีความใส่ใจ๋กับเรื่องของก๋านตรวจเช็ค เวลาตี้จะเดินทาง จะให้ความสำคัญมากๆ เลยเจ้า จริงๆ เดี๋ยวผ่อก่อนว่า ถ้ามีเวลาว่างนะ ก็อาจจะแวะไปซื้อของตี้อยากได้เนี่ยเจ้า หลายอย่าง ตี้เซ็นทรัลตวย เซ็นทรัลเจียงฮาย แล้วก็บิ๊กซีเจียงฮายตวยเจ้า แต่เดี๋ยวถ้าตัน ถ้าบ่ตันก็บ่เป๋นหยังเจ้า ก็กลับเลย เดี๋ยววันหลังก็ไปใหม่ก็ได้เจ้า ขอหื้อฟ้าโปร่งเดินทางง่ายๆ ฝนตกอะ ต๋าบ่ค่อยดีเจ้า หรือป้าน้ำฝนนี่ ต๋าบ่ค่อยหันเจ้า อายุเยอะแล้วเจ้า เมื่อก่อนนี่ โอ้ ขับรถนี่เถิงไหนเถิงกั๋นนะเจ้า ตึงมาวันมาคืน บ่าเดี่ยวนี้บ่ใค่เอาแล้วเจ้า ขับรถไก๋บ่ค่อยไหวแล้วเจ้า บ่าเดี่ยวนะ ก่อนขับข้ามจังหวัดได้ บ่าเดี่ยวบ่เอาแล้วเจ้า บ่เอาเลยเจ้า ง่วง ต๋านี่ใส่ปิ๊ดติ๊กๆ นะเจ้า อายุนักแล้ว แล้วก็บ่าเดี่ยวนี้ขับรถมาคืนก็บ่ใค่เอาแล้วเจ้า ก๋านมองหันบ่ใค่ดีเจ้า เวลารถสวนมา โอ้ ต๋าบ่ใค่หันเลยเจ้า ยิ่งฝนตกอีกไม่ใหญ่เจ้า เนาะ อายุเยอะขึ้น ความดันทุรัง ความตื่นเต้น ความอยากเอาชนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันหายไปไหนหมดฮู้เจ้า เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเจ้า <laughs> อ๋อ มาเลย ใส่ตะไคร้เนี่ย หีบน้ำนะ หอมตะไคร้ น้ำหวานจ๊วบอะ ผักกาดจ้อน ผักกาดจ้อนก็คือผักกาดตี้มันมีดอกอะเจ้า อยู่หางดอกผักกาดจ้อน ไปเจาะกะลำ มาแก๋งใส่หมู กระดูกหมูกะมัก ลางพ่องก็อาจจะแก๋งใส่ป๋ากะลำเจ้า ป๋ากอ ป๋าช่อน แล้วแต่ แต่เฮามักนะเจ้าเนาะ จะเอาไปลวกน้ำพริกกะเหมาะ นึ่งน้ำพริกกะแซ่บอยู่นะเจ้า ก็เดี๋ยวแม่พลอยขอตั๋วกิ๋นข้าวก่อนนะ เนี่ย ก็เดี๋ยวจะหายวับไปกับต๋าเลยนะเจ้า กะละมังใหญ่ๆ เนี่ย <laughs> บ่ลืมโซ่อย่างลำกิ๋นกั๋นนะเจ้า มีผักกาดในตู้เย็นก็ลองมาแก๋งกั๋นนะเจ้า ลำนะ มากิ๋นเป๋นเปื้อนกั๋นนะเจ้า ปะกั๋นใหม่เนาะ